ระวังระวังนะ ระวังหน้าต้นฟาดนะน้องหน้าใหญ่มากจริงหลบนิดนึง หน้าบานมาก
นี่คุยกับเจเจก่อน เขาบอกว่าตอนเด็กๆ มีปัญหากับหัวของตัวเองมาก
ใช่ครับเพราะว่าตอนเด็กจะเป็นเด็กที่แบบหัวโตไงครับเวลาไปเล่นของเล่นที่โรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะมีที่มันจะเป็นบ้านสองหลังแล้วจะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรอะทางเชื่อมตรงกลางอะไรเงี้ยใช่เป็น
บันไดใช่ไหมบันไดนึกภาพออกไหม
มันไม่ใช่เป็นเหมือนสะพานอะครับแล้วมันก็จะ
อ๋อโอเคที่มันจะเป็น
ไว้ให้เด็กเดิน
เป็นซี่
ซี่ๆอ่ะ
แล้วมันก็จะเป็นซี่ๆแล้วผมก็ชอบแบบว่าเดินเดินแล้วก็ตกลงมาแล้วหัวติดหัวติดของเล่น
ซี่สะพานแขวน
แล้วขาลอยเหรอ
ใช่
ตองแต่งตองแต่งเงี้ยเหรอ
แล้วซึ่ง อะไรนะครับ
ขาห้อยแล้วหัวก็ติด
ขาห้อยครับแล้วซึ่งเป็นบ่อยมากแบบอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ยติดตลอด
ไม่
คือแบบคุณเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่ต้องมาที่โรงเรียนตลอด
ใช่ครับ
เพื่อมางัดออกถูกไหม
เพราะว่าอาจารย์แจ้งว่า น้องเจเจหัวติดอีกแล้วค่ะคุณแม่
คือตอนมันก็จะมีแบบเป็นระดับระดับช่วงแรกเขาจะเอาสบู่มาถูๆก่อน
มัน
คุณครูเอาสบู่มาถู
เวลาเราแหวนติดอ่ะแล้วมันจะให้หลุดไง
ไม่ออกเขาจะเอาสบู่มาถูๆก่อน
คือจะติดแล้วมันก็ไม่ออกไม่ออกเลย
ติดไม่ออกออกไม่ออกจริงๆอะ
อ่าฮะ
จนแบบดิ้นยังไงก็ไม่ออก
อ่าฮะ
หนักหน่อยก็แบบเคยมีแบบพะโลงเอาแบบเลื่อยมาตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือเกิดขึ้นทุกปีที่ไปโรงเรียน
เกิดขึ้นทุกปีฮะแล้วก็มีครั้งที่หนักสุดคือไปเล่นของเล่นที่ KFC ครับคือ KFC เมื่อก่อนมันจะมีแบบว่าเป็นของเล่นในตัวร้านอะไรเงี้ย
อ๋อไปสนามเด็กมี
ค่ะ
ใช่
ส่วนตักเล่น
แล้วผมก็แบบมันก็มีสไลเดอร์ลงมาใช่ไหมที่เป็นปล่องผมก็โซนผมก็ปีนขึ้นไป
อ่าฮะ
แล้วหัวก็ไปติดตรงกลาง
อ่าฮะทำไม
แต่ดูภาพแบบหัวไม่ได้ใหญ่เลยนะ
คือมันน่าจะเป็นพี่น่าจะเล่าเรื่องนี้มากกว่า จากทรงหน้าทรงหัว
คือเติ้ลน่ะไม่เคยติดแต่ว่าเข้าประตูไม่ได้ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกไม่แต่เจเจดูไม่ได้หัวเล็ก
หน้าติดขอบ
นั่นน่ะสิ
อะถ้าเทียบกับอีปองนี้อีปองหัวใหญ่กว่าอีก
เนี่ ย
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบติดตลอดแล้วแบบ
ติดยังไงอะอยากเห็นภาพมาก
เพราะว่าแบบพนักงานต้องแบบไปกดสบู่ตรงที่เขาล้างมือแล้วก็
หรือว่าหูกลางหูกลางมา
ไม่แล้ว
ก็อาจจะฮะ
หูมันก็จะต้องเข้าไปได้ไงประเด็นด้วยหัวแต่หัวก็เล็ก
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเด็กที่หัวติดบ่อยๆขนาดนี้นะ
ผมเอง
ใช่ป่ะเจเจเป็นใช่ไหมมีฉายาไหม
คือจะติดก็ติดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เจเจหัวติด
ไม่มีฮะ แต่ก็ติดตลอดฮะ
เออแล้วทุกวันนี้ติดอะไรครับ
เออ ขอโทษนะคะ moment หวานซึ้งอะไรกันคะเนี่ย
ฉันไม่ใช่ต้าเหนิงอ่ะเปลี่ยน
อ่ะ
เยี่ยมพูดไม่ได้ โอเค
มาถึงเรื่องที่โรงเรียนมา
อีกเรื่องหนึ่ง นอกจากหัวติด
ค่ะ
ยังจะเป็นหัวโจกอีกเวลาอยู่โรงเรียน
ใช่ครับเมื่อก่อนจะค่อนข้างเกเรหน่อยช่วงมต้นมปลายอะไรเงี้ยครับ
คือมีปม
เพื่อนกลัวบอกว่าเพื่อนกลัวใช่ไหม
อ๋อยังไงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะ ไม่ได้กลัวผมหรอกครับแต่ว่ากลัวเพื่อนๆผมอะไรเงี้ยเพราะว่า
มีแก๊งเหรอ
มีแก๊งฮะเพราะว่ามเริ่มตอนมสองก็แบบเริ่มซ่าอะไรเงี้ยเริ่มแบบคบเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเริ่มคบรุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งกลุ่มผมก็จะแบบเป็นกลุ่มที่แบบเกเรมากตั้งแต่แบบมต้นอะไรครับซึ่งไม่จะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าแบบจะมารวมกลุ่มกันใช่
อ่าฮะ รวมตัวกัน อ่าฮะ
จนมันจะมีช่วงแบบคัดขึ้นมสี่อะไรเงี้ย คนอื่นก็แบบไม่ติดกันหมดเลยติดมาประมาณห้าหกคนเลยก็อยู่กันแค่นั้นเพราะว่าไม่มีใครคบอ่ะเพราะว่าแบบเมื่อก่อนไปแกล้งเขาเยอะ
คือเป็นแก๊งไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหมือนเป็นแก๊งแบบ
ใช่
เออแก๊งมาเฟียอ่าฮะ
มาเฟียโรงเรียนงี้ป่ะ
ใช่ฮะ
แล้วเจเจรอดเรียนจบได้ยังไงอะครับไม่โดนยิงหรือว่าโดนแทงตาย พี่อยากรู้
เพราะว่าช่วงมหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นเด็กเนิร์ดพอสมควรนะ
อ๋อ
ใช่ก็เมื่อก่อนก็เป็นแบบพี่ไอ้สื่อที่แบบอ้วนๆใส่แว่นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
มีรูปไหม
ไม่น่ามีมั้งครับ
พี่จำได้มันมีรูปใน Facebook ที่เจเจเคยลงแล้วทุกคนแบบ
มีฮะ
ขำมากอะไม่มีวันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นหูกลางๆอ้วนๆใส่แว่นหัวเกรียน
เนิร์ดเนิร์ด
แล้วดูตอนนี้ดิ
เติ้ลทำเสียงกระเส่ามาก
นึกภาพตอนนั้นไม่ออกอะจริงๆใช่ไหม
เออเออเออ
ๆอ่า
มีภาพไหมมีภาพวันนี้ทีมงานมีไหม
มีภาพตอนเด็กมะ
น่าจะไม่มีตอนที่อ้วนนะ
มีปะ เห็นไหม
นี่ผมขึ้นไม่เท่ากันหรืออะไร
ผม โดนเผานะ อันนี้คือหัวติด
ผมขึ้น
แม่ต้องตัดผมออก
อ๋อโกนหัวออกไปเพราะหัวติดมาก่อนแล้ว นี่น่ารักเห็นไหมมีความหูกลางนิดนึงเห็นไหม
เออช่วงเด็กเนาะ แต่จากนั้นก็ไม่โตน่าร
น่ารััก
ก ช่วงนี้ใช่ไหมที่ติดช่วงนี้ติดบ้านหรือไม่ติดละ
อันนี้โตขึ้นแล้วอ่ะอันนี้ยังอันนี้ไม่ติดแล้ว
อันนี้โตแล้วนี่เป็นเด็กเนิร์ดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ
ใส่แว่นนี่ไปไหนมาครับ
อันนี้ไปถ่ายที่มันจะมีห้างมันจะมี